สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie live thailand นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเช่นเคยครับมากันที่บอลเมื่อคืนเลยดีกว่าครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอาชนะเวสต์แฮมไปได้นะด้วยประตู3-1นะครับผมนัดนี้นะฮะการ์นาโชเนี่ยเรียกว่าโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะครับก็มีเทนฮากนะฮะได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเขาได้บอกว่าก่อนเตะเขาได้คุยกับการ์นาโชนะเขาบอกว่าการ์นาโชเนี่ยตอนที่เป็นตัวสำรองเนี่ยเขาสามารถสร้าง Impact ได้นะครับพิสูจน์ตัวเองได้แล้วนะครับว่าการที่มีการ์นาโชเนี่ยอยู่ในฐานะตัวสำรองเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะมีเขาเรียกว่ามีเครื่องมือนะฮะที่เป็นตัวอันตรายที่สามารถพลิกเกมได้นะครับแต่ในวันนี้ครับอีริกเทนฮากส่งการ์นาโชเนี่ยลงตัวจริง 11 คนแรกนะครับแล้วเขาก็ได้บอกการ์นาโชว่าตอนนี้เป็นนาทีที่การ์นาโชต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับว่าเขาสามารถสร้าง Impact ในฐานะ 11 ตัวจริงได้หรือเปล่านะฮะโอ้โหเรียกว่าพูดอย่างนี้นักเตะใจก็ขึ้นนะฮะก็ระเบิดฟอร์มไปเลยครับผมก็ยิงเป็นตัวสำคัญให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับก็อันนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับสำหรับการ์นาโชนะครับเรียกว่าอายุยังน้อยมากๆนะครับแล้วก็ความมั่นอกมั่นใจเนี่ยมีมากเกินอายุเหลือเกินนะครับผมก็ต้องมาดูครับว่าน้องจะไปได้ไกลแค่ไหนนะแต่เชื่อว่าแฟนๆแมนยูนะหลงรักการ์นาโชไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนาทีนี้นะ ข่าวต่อไปนะครับผลจับฉลากก็ออกมาแล้วนะครับก็เป็น ทีมนะครับเบอร์ลี่นะฮะของแวนซองคอมพานีนะครับเรียกว่าเป็นกัปตันนะครับทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะเขาได้ทีมเขาเนี่ยเบอร์ลี่เนี่ยต้องมาชนนะครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับคอมพานีก็บอกว่าเขาเนี่ยก็มีความรู้สึกความผูกพันในแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมันไม่มีทางที่จางหายอยู่แล้วนะครับเรียกว่า คอมพานีนี่เขาเรียกว่าแมนซิตี้เนี่ยสร้างอนุสาวรีย์ให้เลยนะครับเพราะอยู่ในยุคที่แมนเชสเตอร์ซิตี้รุ่งเรืองที่สุดนะครับเก็บถ้วยมาเป็นว่าเล่นนะครับแล้วก็เป็นกัปตันคนสำคัญนะครับผมแต่ตอนนี้นะฮะต้องมาเจอกับทีมเก่าของเขานะครับในฐานะโค้ชนะครับเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเขาก็ตื่นเต้นนะครับแล้วก็ดีใจด้วยนะครับแล้วเขาก็เชื่อเหลือเกินว่าลูกทีมของเขาเนี่ยก็กระตือรือร้นนะครับแล้วก็ตั้งเป้านะครับตั้งตารอที่จะเจอกับแมนซิตี้เช่นกันนะครับและนี้ก็ยังไงก็น่าสนุกครับผมเชื่อว่าแฟนๆแมนซิตี้ก็คงต้อนรับคอมพานีอย่างดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ เป็นการที่โชว์กึ๋นกันนะครับระหว่างเป๊ปนะฮะในฐานะโค้ชเก่าของเขานะครับแล้วตอนนั้นเขาเป็นนักเตะนะตอนนี้คอมพานีมาเป็นโค้ชแล้วแล้วก็บอกเลยฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะเพราะตอนนี้เบอร์ลี่อยู่อันดับหนึ่งเลยนะครับของ แชมเปี้ยนชิพนะฮะเตรียมขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกเช่นกันนะครับก็ต้องมาดูนะว่าคู่นี้จะสู้กันมันแค่ไหนครับต้องรอติดตามครับโอเคครับกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับเพราะเมื่อคืนครับมีการพูดถึงนะว่าระหว่างรอยคีนครับกับโจโคครับสองคนนี้เนี่ยอย่างรอยคีนเนี่ยที่แน่เลยครับเขาวิพากษ์วิจารณ์นักเตะคนนี้มันนานมากแล้วคือแฮร์รี่แม็กไกวร์นั่นเองฮะเขาคอยที่จะวิจารณ์อย่างแรงด้วยตัวเขาเองก็ออกมายอมรับครับว่าเขาเคยวิจารณ์แม็กไกวร์อย่างแรงแล้วเขาก็บอกว่าสมเหตุสมผลที่เขาจะวิจารณ์นะเพราะว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยก็มีลูกแบบว่าลูกปั๊มลูกเป๋นะฮะพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเขาออกมาชื่นชมแม็กไกวร์นะครับเขาบอกว่านักเตะคนนี้เนี่ยเขาให้ในเรื่องของหัวใจเลยนะความแบบว่าใน ในสถานการณ์ที่แม็กไกวร์เป็นอยู่นะฮะจากเป็นกัปตันทีมนะฮะเป็นตัวหลักของทีมชาติอังกฤษนะฮะตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนครับว่าเขาเป็นสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ทุกครั้งที่เขามีโอกาสนะฮะสำหรับแม็กไกวร์เขาลงมาแล้วเขาก็ทำได้ดีเสมอนะครับแล้วเขายังคงต่อสู้อยู่นะไม่ได้งองแงหรือแบบ ไม่ตั้งใจเล่นอะไรอย่างนี้ประชดประชันไม่มีนะฮะเขาพยายามสู้ในรูปแบบของเขาเต็มที่เหมือนกันนะครับอันนี้รอยคีนออกมายกย่องเลยแล้วโจโคก็มองแบบเดียวกันเลยนะฮะโจโคก็ชื่นชมนะฮะในตัวแม็กไกวร์เหมือนกันว่าโอ้นักเตะที่ทำแบบนี้ได้ไม่ได้ง่ายนะครับเขาถือว่าต้องหัวจิตหัวใจสุดยอดมากๆแล้วเขาก็เชื่อครับทั้งคู่เชื่อว่าแม็กไกวร์จะมีส่วนสำคัญนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากนี้แน่นอนเลยนะครับ ข่าวต่อไปฮะสเตลนี่ครับผู้ช่วยนะครับของทีมสเปอร์นั่นเองนะครับการเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมนะครับออกมาพูดนะฮะว่าตัวเขาเองนะไม่เสียใจนะฮะในนัดนี้ที่ drop แฮร์รี่เคนไว้ก่อนนะครับแล้วก็เพิ่งมาเปลี่ยนนะครับในช่วงท้ายๆนะครับให้แฮร์รี่เคนลงมาแล้วก็ไม่สามารถพลิกเกมอะไรได้นะครับเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยถ้ามองกันจริงๆเนี่ยแฮร์รี่เคนเนี่ยเขาลงเล่นมาติดๆแล้ว6นัดนะครับมีนัดหนึ่งที่เป็นไข้แล้วก็ต้องฝืนลงไปเล่นด้วยนะครับและอย่างที่บอกครับก่อนที่จะรู้สกอร์เนี่ยเจอเชฟยู การที่เอาแฮร์รี่เคนลง 11 ตัวจริงผมว่ามันก็ประหลาดนิดนึงนะสำหรับส่วนตัวผมเองนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ควรที่จะเอาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าต่อให้เป็นตัวสำรองนะครับของสเปอร์ผมก็ยังเชื่อว่ามีขุมกำลังที่แข็งแกร่งกว่าอยู่ดีนะแต่ว่าเมื่อคืนเชฟยูทำได้ดีครับก็สามารถเอาชนะสเปอร์ไปได้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นมวยพลิกอีกคู่หนึ่งนะครับบอลพลิกอีกคู่หนึ่งนะครับครับผมข่าวต่อไปนะครับก็เป็นข่าวของลิเวอร์พูลนะครับผมเมื่อคืนนะเอาชนะไปได้นะ2-0นะครับเจอร์เก้นคล็อปครับออกมาชมลูกทีมของเขานะครับเขาบอกว่า ขอบคุณนักเตะนะฮะที่มีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็สามารถพลิกเกมได้นะครับสามารถ ยกระดับตัวเองได้ในครึ่งหลังนะครับทำได้ดีขึ้นนะครับเขารู้สึกว่าครึ่งแรกเขาเร่งเกมเกินไปนักเตะเนี่ยเร่งเกมมันเกินไปนะครับทำให้เกมเนี่ยมันค่อนข้างไม่ต่อเนื่องนะครับพอครึ่งหลังนะครับเขาก็ปรับทีมแล้วก็เล่นให้สมดุลขึ้นให้ช้าลงหน่อยหน่อยนึงแล้วก็ทำได้ดีฮะนักเตะรีดฟอร์มเก่งมาได้นะครับเราโชต้าได้โชว์ฝีไม้ลายมือในตำแหน่งหมายเลข10ได้ดีนะครับอันนี้คล็อปออกมาบอกนะครับก็ต้องมาดูกันต่อไปครับแต่นี่เป็นถือว่าเป็นขวัญกำลังใจชั้นดีนะก่อนที่จะเกิดศึกแดงเดือดนะครับในนัดต่อไปนี้นะที่ต้องเจอแมนยูนะครับเพราะแมนยูตอนนี้ฟอร์มดีมากๆนะก็ เราเห็นกันนะฮะว่าตอนนี้แฟนๆแมนยูค่อนข้างที่จะเหลิงกันพอสมควรนะครับเรียกว่าชนะรวดๆเลยนะครับผมก็ผมเชื่อเหลือเกินนะว่าแฟนๆหงแดงก็ต้องการที่จะให้ทีมเขาเนี่ยหยุดแมนยูสักทีนะครับเพื่อให้แผ่วลงสงบเงียบลงสงบเสงี่ยมนิดนึงนะครับอันนี้ก็น่าสนใจมากๆครับว่าสุดท้ายแล้วการเจอกันมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie live thailand ครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ